นะนะสอนผมเถอะนะพ่อ ไม่ได้ลูก เดี๋ยวพ่อสอนให้อายุถึงสิบเก้าก่อนนะลูกนะ พ่อจะสอนขับให้แล้วกัน ตอนนี้เพราะว่าลูกยังไม่พร้อม มันอันตรายเกินไปสำหรับลูก ฮะ ไม่ง้อพ่อก็ได้ แอบขับเองเลยก็ได้วะ วิพอดีเลยกุญแจรถอยู่ในรถพอดี
ตัวเอง เขาว่าโนบิตะแอบไปขับรถแน่เลย เขาได้ยินเสียงสตาร์ทรถ
โธ่ลูกคนนี้บอกไม่ฟังกันเลยโนบิตะลูกเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุนะลูก แล้วก็เร่งเครื่อง แล้วก็ ปล่อยคลัตช์โอ้ยแรงไปแล้วแรงไปแล้วโอ้ยแบกยังไงวะเนี่ยแบกยังไงวะเนี่ยอ้าว โอ้ยชิบหายแล้วสวยแล้วกู เฮ้ยโอ้ยตายแล้วแบบนี้ โอ้ พ่อตีกูแน่เลยแบบนี้โอ้โหชิบหายแล้ว